พี่ทำกับใจแบบนี้ได้ยังไงอะ ทำไมต้องทำกับใจแบบนี้ด้วยอะ
ทั้งเธอและคริส ไม่ใช่สเปคฉัน สิ่งที่ฉันรักและหลงไหลมากที่สุด นั่นก็คือ ร็อก
ตอนที่รักครั้งแรกจบลง ฉันนึกว่าโลกนี้มันจะแตกไปแล้ว ครั้งที่สองก็รู้สึกแบบนั้น ใจจะรอพี่นายค่ะ
อย่ารอพี่เลยนะ พี่รักใจนะ พี่เลยไม่อยากยื้อใจไว้อะ คือ พี่ไปเรียนที่นู่นน่ะไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะ
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นสิบปีใจก็จะรอ ให้ใจไปด้วยก็ได้นะคะ
เออพี่ว่าอย่าเลยจ้ะ
พี่นาย
ใจจ๋าใจใจฟังพี่ก่อนนะ ยิ่งใจทำอย่างเงี้ย พี่จะตัดใจจากใจไม่ได้สักทีอะ ใจคะ ใจ โอเคนี่ใจฟังพี่นะ ใจเข้าบ้านนะคะ แล้วก็อย่าหันมามองพี่นะ
ใจ
โอเคจ้ะ
พี่นาย ใจจะไม่คบใครใจจะไม่แต่งงานกับใครไม่มีใครดีกับใจเท่าพี่นายอีกแล้วพี่นาย พี่นายฟังใจก่อนพี่นาย หายไปไหนแล้วเนี่ยทำไมวิ่งเร็วจังพี่นาย พี่นาย
อืม ได้ค่ะนี่ เรื่องนี้อยากดูเหมือนกันเลย รอบดึกจะทันไหมอ่ะ เหรอครับ ได้ได้งั้นพลอยจองตั๋วเลยเนาะ <laughs> เจอกันหน้าโรงอ่ะ อืม อะไรนะอ๋อ หวานตลอดเลยอ่ะไปหัดพักไปหัดมาจากไหน
ขณะที่ฉันร้องไห้แทบขาดใจ
รักจ้ารักรัก
เขากลับยืนกินเนื้อย่างแล้วโทรนัดผู้หญิงไปดูหนัง
อืมน่ารักเสียงหวานหวาน
ฉันมารู้ทีหลังว่าเขาโกหกเรื่องไปเรียนเมืองนอก หลังเลิกกัน ฉันก็รู้แจ้งเห็นจริงถึงธรรมชาติของการคบหาใครสักคน <laughs> ความรักและการเลิกกัน
คุณคิสมีทองคำมาเก็บไว้หรือเปล่าคะ
ก็แค่การเล่นกับความรู้สึก
มีแฟนเก่าให้มาสามวงนะคะ
ใช่วงเดียวกันหรือเปล่าคะ
คนละวงค่ะ
อย่างนี้ถ้าเลิกกันแล้วเอาแหวนไปทำอะไรครับ
อืมขายค่ะแต่ว่ารอให้ราคาขึ้นกว่านี้ก่อน
แล้วเอาเงินไปแบ่งเขาไหมครับ
ไม่แบ่งสิคะเลิกกันไปแล้วของก็ต้องเป็นของเราสิคะ ขอบใจนะจ๊ะหนุ่มๆ
คิส เธอเคยเป็นเพื่อนฉัน ถ้าฉันเลิกเชื่อความรัก ฉันกลัวว่าจะเป็นผู้หญิงแบบคิส เอาแหวนที่แฟนให้มาขายเอากำไรเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนสิครับน้าใจ เดี๋ยวก่อนสิครับ พี่ทำอะไรผิดไปอะฮะ
ไม่มีที่อื่นจะพาไปนอกจากโรงแรมเราหรือไง
ถ้าอยากจะดูหนังหรือจะกินพิซซ่าอย่างเงี้ยในนี้มันก็สั่งมาได้
ไม่ เราเลิกกันเลย
น้าใจ เราเองก็รักกันดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่พอแล้วเราเลิกกันเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมได้ยินหรือพูดหรือเปล่า
ไปข้างในกันได้ไหมอะ
ไม่